สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะครับ เพชรมหาชน วันนี้ช่างใหญ่จะมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ มหกรรมตัดผมฟรีนะครับ เพื่อประชาชนนะครับ 2 วันนะครับ คนละเดือนนะ วันพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะ เนื่องในวันคล้ายวันนะครับสวรรคต รัชกาลที่ 9 นะครับ ทางหมู่บ้านนะครับ ชุมชนหมู่บ้าน 905,000 นำโดยท่านประธานชูชาตินะ แล้วก็คณะกรรมการนะครับ มีการประชุมนะครับปรึกษาหารือกันว่า จะจัดกิจกรรมนะครับ ตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับ โดยสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ร่วมกับชุมชน 905,000 นะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับ จนถึง 14 นาฬิกานะครับ ของวันพรุ่งนี้ คนในชุมชนในเขตสายไหมและใกล้เคียงนะครับ อยากจะไปใช้บริการไปลงทะเบียนหน้างานนะครับ แล้วก็รอรับบริการตามคิวได้เลยนะครับ ไปแจ้งกับคณะกรรมการและทีมงานช่างใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ อยากจะใช้บริการนะครับ ให้จิตอาสาลูกศิษย์ช่างใหญ่ไปตัดผมที่บ้านนะครับ ก็ติดต่อผ่านประธานชุมชนคณะกรรมการและทีมงานช่างใหญ่ได้เลยครับ เอารถรับส่งด้วยนะครับ ไม่มีค่าบริการนะครับ เป็นการจัดกิจกรรมนะครับ ถวายให้นะครับร.9นะครับ หรือว่ารัชกาลที่ 9นะครับ ในงานนะครับก็จะมีสินค้าโอท็อปนะครับ ของดีประจำชุมชนประจำจังหวัดนะครับ มาออกบูธร่วมกับทีมงานช่างใหญ่ด้วยนะครับ จะมีผ้าปูที่นอนนะครับ จะมีเสื้อผ้านะครับ แล้วก็นะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ภาพที่สำหรับมาไปตัดเสื้อผ้าสวมใส่นะครับลายต่างๆนะครับ มาจากหลายจังหวัด จะมีและอีกกิจกรรมหนึ่งครับ จะมีสินค้าราคาประหยัดนะครับ จากกระทรวงพาณิชย์นะครับธงฟ้านะครับ ของกระทรวงพาณิชย์มาให้บริการประชาชนนะครับ ในราคาประหยัดด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชผลไม้นะครับ ไข่ครับซีอิ๊วของใช้ภายในครัวเรือนนะครับ จะมี บริการตั้งแต่เช้านะครับ จนหมดกิจกรรมนะครับช่างใหญ่ก็ได้รับการประสานนะครับ จาก หมู่บ้าน 905 นะครับ โดยประธานชูชาติเนี่ย ตัดกันมา3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ จะให้บริการประชาชนให้เรื่อยๆบางปีก็อาจจะมีตักบาตรตอนเช้านะแต่ปีนี้สอบถามกับท่านประธานแล้วคือ มีอยู่3กิจกรรมนะครับ ร่วมกัน นะครับ แล้วก็ อีก1วันนะครับ ก็คือเป็นวัน อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2566 นะครับ ช่างใหญ่ได้รับการประสานนะครับ ขอ ให้ไปร่วมนะครับ ออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับ กิจกรรม ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าครองชีพนะ ร่วมกับพรรคก้าวไกลนะครับ โดย มีทนายเจมนะครับ ท่านมาเชิญนะครับ ให้ไป ตัดผมให้ ชาวบ้านครับที่ชุมชนเพิ่มสิน112นะครับ แขวงคลองถนนเขตสายไหมกทมนะ ในวันนั้นก็จะมี กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมยังไม่ confirm นะครับ แล้วก็ท่านประธานกฤษณานะครับ ท่าน นัดหลวมๆกับช่างใหญ่ไว้วันที่ 12 พฤศจิกายนนะ เดี๋ยวก่อนวัน ไปออกหน่วยเดี๋ยวช่างใหญ่จะ มาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะตัดผมฟรีนะครับ โดยลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ไปรอรับบริการเลยนะครับพรุ่งนี้ที่หมู่บ้าน905และวันที่ 12 พฤศจิกายน 66 นะครับ ไปลงทะเบียนหน้างานได้เลยนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ เป็นลานกว้างๆนะครับ เป็นโดมอเนกประสงค์นะครับ และทุกจุดนะครับ มี ห้องน้ำห้องท่านะครับ สะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความร้อนตอนนี้ มันก็เราตัดแต่เช้านะครับ ก็ขอบคุณบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะครับ ที่มอบผ้าคลุมซอยดอโค มาให้ ทีมงานช่างใหญ่เอาไปใช้ตัด เอาไปคลุมผ้าให้ชาวบ้านได้สวยหล่อนะครับ ได้ตัดผมกันทุกคนนะ ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัท ซูเปอร์วีอินเตอร์นะครับเฮียเฮียบที่ส่งปัตเตอร์เลียนนะครับ ซูเปอร์วีนะครับ มาให้ทดสอบ 2 รุ่นนะ จะเป็นรุ่นแกมมาพัทกับซูเปอร์วี S 100นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไป ตัดให้ชาวบ้านด้วย นะครับ SC 1000 นะครับ ขออภัยครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของ ยี่ห้อทับนะครับ บริษัทนำเข้าที่เอามาให้ช่างทดสอบก็จะเป็นของ บริษัท Element 7 จำกัดนะครับ อยู่ตึกช้าง กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ โดย คุณชัยยศและก็พี่ใจนะครับ ส่งมาให้ช่างใหญ่เอามาทดสอบ ปัตเตอร์เลียนทุกตัวทุกบริษัทนะครับ ที่ช่างใหญ่รีวิวแนะนำ ผ่านมาตรฐานนะครับ ISO แล้วก็มีการรับประกันสินค้านะครับ 1-2 ปีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปตัดนะครับ ให้ลูกศิษย์ตัดให้หมดเลย 3-4 เครื่องนะครับ ตัดกันแบบ มันๆกันเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่โตขอบคุณพี่ออฟนะครับ ที่ทีมงานทนายแจมนะครับสส เขตสายไหมนะครับ ที่ติดต่อประสานงานมา เดี๋ยวเราจะเตรียมนะครับจิตอาสาเตรียมลูกศิษย์ไปตัดผมให้พี่น้องประชาชนนะ ต่อไปก็คงจะมี จุดบริการนะครับของ สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับร่วมกับชุมชนหมู่บ้านนะครับ หรือว่าร่วมกับ หน่วยงานของรัฐนะครับ เราจะตั้งจุดบริการอยู่ที่ เขตสายไหมหรือในพื้นที่คลองถนน เพิ่มสินอเงินนะวัชรพลก็รอติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับนายก ว่าที่นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์ก็จะเป็นอาจารย์นิดนะครับหายห่วงนายเกรียงไกรเม่นท้ายนะครับ แล้วก็อาจารย์นิติศาสตร์สัพพสอนแล้วก็มีช่างใหญ่ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นรอง นายกสมาคมคนที่2นะตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปช่างใหญ่ด้วยนะครับ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดนะครับ ยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมนะกทมนะ หาไม่ยากนะครับ รับสอนตัดผมตัวต่อตัว แล้วก็เป็นจิตอาสานะครับ พาลูกศิษย์ไปออกหน่วย ไปตัดผมให้ชาวบ้านเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้ประชาชนหลายๆทางด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็จะมีช่างโจ อี้นะครับสามเสนกทม มีช่างบางออนลพบุรีนะครับ แล้วก็จะมี ช่างวิรุณนนทบุรีนะครับ มีอะไรช่างนิตยาหนองบัวลำพู ช่างแนนปทุมธานีนะครับ แล้วก็ อาจารย์วันนนทบุรี แล้วก็จะมีช่าง อะไรนะอีกคนหนึ่ง นะครับ ลูกศิษย์ของช่างลูกศิษย์ของอาจารย์วัน นะครับ จำชื่อไม่ได้หลายคนนะก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย